อันนี้ก็แม่นบ่เฮือนญาติมันเฮือนพี่น้อง
เพื่อน
ใช่เฮือน
เฮือนเจ้า เจ้าอยู่กับแฟนเจ้า
แฟนนี่บ่มีแฟนได้บ่
เอ้าเอาว่าเฮือนค่อยว่ะ เฮือนเพิ่นนี่
เพื่อนพ่อกับแม่
เอา
อ๋อ
เพื่อนพ่อกับแม่
เอาจนเจือแล้ว
อันนี้ดิ
อันนี้เพื่อนป้า
เออ
ใช่เฮือนเจ้านี่วะ
อันนั้นแล้วเฮือนเพิ่นเนาะ
นี่บ่
เออ
อยู่กับไผกับพ่อกับแม่
กับพ่อกับแม่กับเอื้อยกับน้องกับลุงกับป้ากับป้ากับอา
ฮะคือหลายคนแท้
น้องกับหลายคน
บ่เจ้าชื่อหยัง
พื้นที่กับกวงเติบ
เพชรปะ อืมอายุเราเป็นไดล่ะ
สาวสาม
สาวสามโสด
โสด
ดีมากปะ
ดีมาก
<laughs>
ป้าม้อย
น้องเพชร จะหลานบ่น่ะ บ่แม่นลูกเราบ่ บ่บ่แม่นลูกเพื่อนนี่บ่ <laughs> ยังเนาะ
ไปเด้อก่อน
ไปไปไป
บ๊ายบาย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวลุงลุงแขกซื้อขนมมาให้เด้อ เด้อ
เจ้ามาสิ บ๊ายบายลุง
<laughs>
นะ บ๊ายบายคุณลุง งมก็จุ้มนางว่ะเด็
เธอท่วงลา อาเมตาอันโรลา <laughs>
บ่เชื่อดอกคน
เปียเลาะวีเลียด
บ่มี บ่มี โสดจ้า
โสด โอเคโสดรู้เรื่อง <laughs>
โสดรู้เรื่อง
ไก่ ผักเนาะ
อืม
ที่กวง
เป็นตะอยู่เนาะ
บ่บ่ได้ไกล ข่อยเมื่อสวรรค์ข่อยก็ลัดลง
เมื่อเท่าไหร่เอาเท่านี้วะ
เอาทางนี้
เจ้าไปเฮ็ดหยังอยู่สวรรค์ไปเฮียน ตอนไปเฮียนเนาะ
แม่น
ตอนนี้จบแล้ว
จบแล้ว
อืม แต่บ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะ
เฮ็ด
เฮ็ดเวียกหยัง
เฮือนเฮ็ด
เฮ็ดหัวเฮ็ดสวน
แม่น
อ๋อ อันนี้บ้าน บ้านธาตุเนาะ พาอ่าน้องเพชรพาเลาะบ้านธาตุนะครับ เดี๋ยวมาดู เพิ่นสิพาไปไปสวนเพิ่น สวนอยู่ไกลอยู่เนาะบ่ได้อยู่ใกล้บ้านเนาะ
อยู่เข้มเซ่
แคมเซ อืม <laughs> เฮาบ่ได้ขับเนาะ เออ
เวลาฉุกเฉินก็ขับเป็น
เออ เป็นแต่ยามฉุกเฉินว่ะ
แม่นแม่น
<laughs>
เวลาไปหดไปทางนี้นี่
อืม
ไปทางนี้แล้วก็เลาะ
ไปเจ้าพาไปเลยเอาเส้นทางปกติเจ้าเลย
เส้นทางปกติก็ไปทางนี้
นี่วะ
แม่นไปทางนี้
ซอดเฮือนเขาเจ้านี่วะ
สอดเฮือนกับเจ้าแล้วก็ลงหวยเลย
ไป ไป
นี่นี่ไปทางนี้
ไป ไป
พาไปหดพักก่อนก็ได้แล้วก็มาทางนี้แล้วก็เข้ามาแล้วก็กลับ
โอเค อ่ะตอนนี้ก็เดินตามน้องเพชรเนาะเพิ่นพาไปเบิ่งสวนเพิ่นนะครับทุกท่านเพิ่นเป็นอ่าปลูกผักนะหิมเซก็คือหิมแม่น้ำนู่นตีนเขาพุ่นวะ
บ่
บ่ฮอดบ่
นี่
อ๋อ
เขาพูดกับสวนกล้วย
สวนกล้วยสวนกล้วยเจ้าวะ
ที่ไปเบิ่งว่าอะไร
เบิ่งหมดแหละ
เบิ่งว่า
ทุกอย่างทุกอย่างที่เป็นของเจ้า
ไกลเลย เนาะ
<laughs> อย่าเขียนหมด
เวลาขึ้นขึ้นอันนั้นมันก็สิเลี้ยวมาเห็นเบิดบ้าน
อืมเถียงผู้ใดน้อนี่
เพื่อนเพื่อนเด็กเอา
เงินกินข้าวแล้วบ่นี่
กินแล้ว
กินแล้ววะ
กินไปเรื่อยอันนี้เอา
เฮ็ดเฮ็ดกินเป็นอยู่บ่
เป็น
เป็นอยู่บ่
เป็น
เฮ็ดให้เบิ่งเนี่ยเด้อ
โดยอยากกินอยากกินแกงอีหยัง
จักแหละ <laughs> เบ้อืมบ้านนี้เพิ่นก็มีสัญญาณดาวเทียมเนาะบ้านเพิ่นไง
น้ำอย่างเขาเอ้ยมาใส่น้ำอย่างเผ็ด
น้ำกระทางก็จะเอิญ
ฮะน้ำกระถาง
เลยแต่กี้ก็จะว่ามีโตกระทางหลาย
เออ
และบัดนี้ค่ะมันเป็นชื่อของมันเลยค่ะนะ
ใส่น้ำกระถาง เวลาคิดว่าเป็นใส่น้ำยม
กระทาง
ว่าสายน้ำยม
คือโตอหย่างกระทาง
โอ้โหมันเป็นตัวเขียวๆแต่แต่กี้กี้ค่ะนี่
ตัวกระถางคล้ายๆคือตัวอันนั้นเด้
คือตัวกระปอมค่ะนี่แต่ว่ามันชิ้นใหญ่ๆก็จะว่าภาษา
อีกัวน่าบ่
ฮะ
อีกัวน่าบ่
แม่นแหละ
แม่นปะ
แม่น
อ๋อกระปอมยักษ์นะ
แม่นแล้ว
เออแม่อะไร
น่าจะเป็นอีกัวน่าเนาะ
มันเป็นตัวใหญ่ๆแต่กี้ค่ะมันสิลงไปกินน้ำลายแถวนี้
โตซ้ำแขนซ้ำขานี่แหละ
แม่นแม่
เดี๋ยวนี้มีปะ
เดี๋ยวนี้บูมีแต่ตะกี้หันมันลงมากินน้ำหันลายก็เจ้าเห็นเขาก็เลยแบบ
ก็เลยเอิ้นให้ใส่น้ำนั่นเลย
อ๋อก็เลยเอิ้นน้ำกระทาง
นี่
โตกระทาง
เอ๊ะจังสีข้าวบ่มาเลาะลิ้นมานี่นะ
สบายดี
ได้ประมาณอะไรยัง
<laughs>
มาเลาะนี่
โอ้น้ำ
โอ้น้ำ
ได้หาน้ำได้หาสวน
ใช่สวนตัวเลย
ได้หา
พักนั้นบ่
เดี๋ยว
แล้วเข้าไปในไรย่างข้ามบ่
ข้าม
ความน้ำไปเลยมันบ่ลึกเนาะอันนี้ค่ะเปียก
บ่เปียกก็ไป
เปียกก็ไป
ไป
ไปพาไป
มาฮอดนี่เลย
ไปไป
อ้า
อ๋อนี่ทางออกถนนพุ่นเนาะทางพุ่นเนาะ
ทางมา
ที่ไหนหาขึ้นมาได้สิโลสิภาพไปเลาะแถวพุ่น
โดย และอันนี้มันละไปได้นี่
ไปนี่ค่ะไปนี่ค่ะออกสกุตเลยก็ออกแคม
แคมมีเดียนแคมแคมบอกเออ
นี่ไปบ้านคน
แม่นตักเจ้าหน่อยก็ฮอดบ้านคน
อืม
มีบ้านเจ้าหน่อยมันก็มีบ้านแคมทาง ไปเจ้าหน่อยก็เห็นโรงเรียนสร้าง
คนมาเจอเราอยู่นี่แหละมัน
บ่
เอาไว้ขึ้นมาเจอเราอยู่นี่
อ๋อ ไป น้ำท่วมฮอดเทิงพี่ปะ ยามฝน
น้ำยามฝนหาฮอดนี่ ฮอดขี้หิน
นี่
โดย
อ๋อบ่บ่ถึงถนนบ่ถึงทางพุ่นเนาะ
บ่มีแต่สำนี่มันขึ้น
อืม
คันฮอดทางพุ่นมันกระถ่วมเลยทางยมราชทางหลุม
อืม โอ้ซักผ้าก็มีเนาะ
นี่
ดีเอา มักคัก
มักแบบนี้แหละ
มักละข่อยก็มัก
มักอยากใช้ชีวิต
มักทุกอย่างเลย
แบบมันอยู่กับธรรมชาติ
แม่น
วุ่นวายกับในเมือง
แล้วข่อยไปตัดไม้อยู่กับสวนนี้
ไม่ไม่ไม่ผู้ใดมาตัดก็ได้วะ
บ่อันนี้ของสวนข่อยเขาก็ตัดเอง
สวนลาว
โอ้
คนคนอื่นค่ะคนอื่นหาก็ตัดบ่ได้
อ๋อ
ของตัด
โอ้ เดี๋ยว ต้องเดินข้ามน้ำด้วยครับ เด้อนี่ต้องเดินไปทางโน้นนะครับ ดูเด็กน้อยเล่นเว้ยขอโทษ <laughs> ลืม ปะ ถอดเกิบก่อน
ถอดเกือบก็ได้
ปะไว้นี่เนาะ
ป้ามันนี่ก็ได้
โอเคหมาบ่คาบบ่
บ่บ่มีมา ป้านี่ก็ได้ถอดเนื้อถุงเท้าเจ้า
ปะ ไปเอา มาทุกท่าน จอนขาส่งก่อน
เดี๋ยวสิเปียก
เกิดเอาไปนั่นบ่
เกือบป้านี่ก็ได้คอยหาเอาปะ
เฮาสิบ่ย่างเจ็บตีนบ่ไปฮอดพุ่น
บ่ดอกนี่
บ่นี่ก็ใกล้บ่ป้าขัน นี่ทุกท่าน โอ้ สุดยอดเนาะ โอ้ ขอบใจน้องเพชรนะพามานี่ อู้น้ำยังไหลแห้งอยู่เนาะ พาคำห้วย อุ้ย ตอนแรกว่าจอนขาส่งนี่บ่ทันแล้วล่ะ <laughs> ขึ้นเต็มขาแล้ว ตอนนี้เปียกแล้วเนี่ยเปียกครึ่งแข้งแล้วโอ้
เลิศมาเลิศ
เขาเจ้าหาปลาอยู่ว่ะนี้
หา คือใส่มองเอาไว้ตอนแรง
อืม
ยาว
บัดยามอันนั้นก็บ่ได้ข้ามมาทางนี้เลยนะ
แม่นยามฝนบ่ได้ข้ามถ้าสิข้ามก็ไปข้ามอยู่พุ่นมันมีครัวอยู่พุ่น
มีครัว
โดยอยู่บ้านน่ะนะบ้านน่ะอันสามพุทธ
โอ้ต้องไปไกลอีก
แม่น
เป็นลักคุณวะ
บ่ใกล้ๆ น้ำกระทาง
กระถาง ตรงนี้ห้อย นี่ครับ มีหอยแครงพ่อมวะ คือเนาะ
หอยหยังวะก็จะเอิ้น
หอยอันนั้น
หอยกาบบ่
หัวกาบนี่นะอยู่ลาวเขาเอาหัวกาบ
อยู่อันสังกุดหาหลายหอยค่ะเขี่ย
อันนี้นะ
นี่ฮะ
ไปที่หาออกมาปักหลายๆเอ๊ะสิพาไปเบิ่งมื้อเนี่ย
คักเอา
ลายไอลีเจ้าข่อยไปเอาอยู่พุ่นแหละ
บ่
ไปเอาอยู่พุ่นแล้ว
พาไปพาไปเบิ่งหน่อยเด้อพาไปงมหน่อยเด้อ
ได้ได้ได้ เดี๋ยว
เงาที่การ์ตูนจะพ่อเด็กน้อยนะ
แม่พุ่นดงนี่ได้แม่ ไป
นี่บ่แม่เจ้าบ่
โดย
แม่สบายดี ลูกเคยมาหาเลยเด้อ <laughs>
เฮ็ดสวนแล้วแล้วแต่ก็บ่ได้เฮ็ด
อ๋อ โอ้พะลือพะลาดเด้อ ขอบใจแม่ นี่บ่ผักเก็บไว้เหรอ
เอาไปให้งัวอุ้ม
อ๋อ นี่ที่แม่เพิ่นปลูกเนาะ มีบักอื้อเนาะ บักถั่ว พริก ผักหอมบัว
เล็กน้อย
แล้วก็อันนี้อิหยังวะ
บอน
บอน
บอนหวาน
บอนแกง บอนหวานเนาะ
โดย
อืม
สวนกวง
ไปครับ มาดูสวน
แต่ว่าบ่ได้หดมันเข้า
น้อง น้องน้ำเพชร ป้า
โอ้หมักอื้อหมักแตงมันถูกหมดเลย
อันนี้ว่าเจ้าก็ฮดนี่ชูเศร้าเนาะ
อืม
หาบเอา
แต่มื้อนี้ค่ะบ่บ่ได้หด
อืม
เป็นมื้อมื้อนี้หดแล้วก็มื้ออื่นบ่ได้หดแล้วก็มื้ออื่นหด
อ๋อ วันเว้นวัน
แม่น
อ๋อ
แค่หมากอื้ออันนี้ก็หมากถั่ว
กินได้ปะบักถั่ว
ได้กินโลด
กินให้เบิ่ง
กินโลดกินโลด <laughs> กินให้เบิ่งกัน
<laughs>
เดี๋ยวแม่เก็บกินเลยได้
บ่ ไม่ได้ใส่ยาใส่ปุ๋ยวะ
บ่ปลอดสารพิษ
โอเค ขอบใจ
กินทุกมื้อบ่ได้กินได้
<laughs>
กินทุกมื้อค่ะ
กินทุกมื้อเนาะ กินแต่ผัก
สดๆเลยอร่อย
ต้องหาหมากบวบต้องหาหมากพริก มันสิมีหมากพริกหมากบวบแล้วก็อันนั้น
บุใส่
ข้างใต้เป็นทรายเนาะ
ฮะ
เป็นขี้ดินทรายเนาะ
แม่น
อืม
ปลูกมันคือที่เป็นหัว
เป็นแต่ว่าบ่ได้ปลูกรดบ่ได้หั้นนะมันบ่มีอันนั้น
เราต้องรดบ่ปลูกมัน
แม่นรดเวลาเราปลูกมันก็รด
อืม หวานในถั่ว
มันจึงอันเป็นแบบนั้นคันบ่รดมันก็สิตาย
เออ อย่างยันว่าปลูกเสร็จแล้วมันอันนั้น
บ่
เออแพงหลาย
ต้องได้รด
หวานเนาะมันถั่วเนาะ
ตัวบ่ได้หวานเป็น
จักเดือนบางอึเป็นนี่
ฮะ ประมาณสามเดือน
เดี๋ยวเอามาเอามาอึเด้อ
มาโลด
จองไว้
มาโลดมาโลด เนี่ยมันกำลังกำลังดอกเนี่ยมาพริก
โอ้ปลูกใบปลูกเอ่อต้นหยัง
สาลี
บักสาลีว้า
<laughs> มันขี้ร้ายมันบ่มี มักพริกแล้วก็ต้นยา
เออต้นยางทางเทิงหัวสิไข่บ่
แม่นยาที่ไทย แล้วก็ผักนอก
หึ
ผักนอก
ผักหน่อ
นี่คนไทยเขาจะเอิ้นใบบัวบก
ผักนอก ผักน้ำบ่ ผักนอกน้ำบ่
อืมมีพริก
แม่น
อืมสายสากเจ้า
ต้นพริก
ไปที่
หึ
สายสาก
ไฟช็อต บ่กูดนะ โอ้ผัก
อืม
ขี้ร้ายมันบ่มี
งามได้ทำงาน
เฮ็ดมันบ่ได้ อันนั้น
สวนนี่แม่นเพื่อนเลย
แม่น
เจ้าเป็นลูกลาบอ่ะ
แม่น มันเป็นลูกกลาง
ลูกกลาง
มีจะคนพี่น้อง
มีทั้งหมดห้าคน
ห้าคน
เออ
คนกลางคนนี้เท่าใด
คนที่สาม
บอก
เออ
นึกว่ามีสี่คนแล้วเป็นคนกลาง
ใครเป็นเคยต้องดุเนี่ยเนาะ
บ่ดุก็ได้
บ่ดูก็ได้บ่
โดย
แต่หาเงินได้
เพื่อนมาหาเงินได้เนาะ
บ่เอาเงินดุ
แล้วมีแต่ส่ำนี้แหละปลูก
อันนั้นเด้
ปลูกหลายก็ฮะ
เทิงอันเด้ของเจ้าวะ
แม่นสิขึ้นไปเบิ่งบ่
ไม่เป็นหยัง
<laughs> มันเป็นแบบ
เป็นสวนซื่อๆ
เป็นสวนแบบเราปลูกไม้อันนี้ปลูกไม้อิหยังไผบ้านแล้วก็ฝังไผ่
อืม
คันยามฝน
มื้อนั้นแน่เห็นเจ้าจะได้ตอนตัดไหมก็เลยเลาะถ่ายอันน่ะ
เพราะ
เห็นถ้าว่าเออทางเขาผ่านมาสิถามว่าบ่ขึ้นไปเบิ่งมันก็
ที่ดินหลายอยู่เจ้านี่เนาะ
นี่แหละขึ้นขึ้นไปตัดแล้วก็เอาลงมา แล้วก็เอาไปเฮ็ดเรือนเรือนเฮ็ดนางฟ้าตอนนั้นเด้
แต่ละปีเคยปลูกบะ
อืม
แต่ละปีบ่เคยหาก็ปลูกปีนี้แหละเพราะว่าอิหยังเขาเจ้าเอาโครงการมาแล้วบ่มีคนเฮ็ดหั้นนะแล้วบัดทีนี้อะข้อยก็
เออ
<laughs> บ่มีเวียกเฮ็ดแล้วก็เลยเออตัดสินใจเฮ็ดปลูก
เจ้าเฮ็ดเองบ่
ปลูกการเกษตรน่ะดีที่สุด
ฮะ
เจ้าเฮ็ดเองบ่
แบบมีโครงการเขาเจ้า มาให้เฮ็ดแล้วก็สิเฮ็ดลองเบิ่งแต่ตั้งแต่เกิดมาก็บ่ได้เคยเฮ็ดดอก <laughs> สิลองเบิ่ง
ทุกอย่างต้องมีครั้งแรกเนาะ
โดย ไปบัดนี้มื้อ
รักครั้งแรกก็มี
<laughs>
อันนี้มันแก้ววะ
แม่นมันแก้ว
สีหยังสีเหลือง
สีสีอิหยังสีม่วง
สีม่วงเหรออืม พี่คือจะเป็นหัวดีเนาะมันเป็นดินทรายเนาะ
อันนี้มันมันเป็นดินทรายปนอันนั้นดินเหนียวในทางทางพ้นค่ะเป็นดินทรายเบิด
อืม
มันก็เป็นหัวอยู่แหละทำมันงาม
แต่ดีบ่พอน้ำบ่
นี่สิพี่
สาลีบ่พอน้ำ <laughs> มันก็เลยขี้ร้าย
เห็นมากปลูกในนี่เดี๋ยวเทื่อหน้ามาแล้วอาสิเอาเม็ดสาลีหั่นเหลืองๆใหญ่ๆมาให้
อืมแม่นน่ะเจ้า
รู้จักไหมพันธุ์จัมโบ้สวีทนะ
อยู่พี่นะอันอยู่พี่
บ่ฮู้ อันนี้ค่ะมันเป็นสีขาว
อยู่พี่หาพันธุ์สีขาวส่วนหลายเขามักปลูก
สาลีอันนี้มันเป็นสีขาว แม่นสี
มัน
อ๋อ
เหลืองค่ะก็เจ้าบ่ได้ปลูก
มันมันหอมอะนะ
เขาจะบ่กินปะ
บ่ฮู้มันบ่มีก็เจ้าบ่นิยมปลูกเขาปลูกแต่สีขาวแบบนี้
บ่
แม่น
อืม อันคือเขากินมันกินกับสีเหลืองนะที่เจ้าซื้อวะ
อืมแม่นแม่นสีเหลือง
แซ่บอยู่วะ
เออกระแซบแต่ว่าแถว
แบบนั้นนะ
เออแถวนี่แหละเขาเขาอันว่าอันเขานิยมปลูกพันธุ์ขาว
อืม
ขาวแต่ก็บ่ได้ใหญ่เป็นน้อยๆขี้แบ้
เอาอย่างเห็ดปุ๋ยนี่ ขี้แบ้ปะ
แม่น
โอ้ปุ๋ยธรรมชาติเด้อครับนี่อย่างดีนะนี่ ขี้แบ้เนาะ เป็นก้อนน้อยๆแนวนี้เนาะ
เอ้าก็ขี้แบ้มันก็เป็นแบบนี้
ว่า
<laughs> บ่เชื่อก็ไปเบิ่งแล้วอยู่คอก
ว่า มันคือปุ๋ยเลยเนาะ
เออ ปกติมันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
แม่น
โอ้
มันจะรัก <laughs> ขี้ร้าย อันนี้หาหมากบัวต้นหมากบัว
ที่เขาปลูกอยู่ บนฟังนี่คือ
อันฮดก็ออกหน่อไม้อันนี้
อืม
เบิด
เมิดวะ
แม่นแต่สิพาไปเลาะบ้านแถวพู้น
ในหมู่บ้าน
แม่น ไป
โอเคไป
ไป
เข้าหมู่บ้านนะครับ ภารกิจในสวนจบแล้วเด้อ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>
บ่ได้ฮดซ้ำ